ตั้งแต่ผมเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยมหิดลเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับมอบหมายให้ทำตัวให้เป็นคุณอำนวย เราได้เรียนรู้ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งสูง ก็คือตัวบึงบรเพชรนะครับ ซึ่งมีความขัดแย้งระหว่างพี่น้องประชาชนกับภาครัฐ และเราก็นำเรื่องราวทั้งหมดที่เราลงพื้นที่เนี่ยมาถอดบทเรียนกับทางผู้บริหารของวิทยาเขต พบว่าการที่เราเป็นคุณอำนวยเนี่ยคือการที่เราไปอำนวยความสะดวก เอางานวิชาการเนี่ยไปเชื่อมโยง เพื่อสร้างความเข้าใจ เพื่อก้าวไปสู่การลดความขัดแย้ง ดังนั้นนะครับการที่เป็นคุณอำนวยจึงเป็นบทบาทหลัก ซึ่งเป็นปรัชญาในการทำงานตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลยครับ สืบเนื่องจากความต้องการของพี่น้องประชาชนเนี่ยเวลาสะท้อนขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้จะไปทางไหนนะครับเราจึงทำหน้าที่ในการรับฟังเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับพอเราเป็นผู้ฟังที่ดีเราก็จะมีการส่งต่อ พอมีการส่งต่อเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มรู้จักคนมากยิ่งขึ้น และเราจะมีการเชื่อมโยงเครือข่าย ให้เกิดมิติการเชื่อมโยงระหว่างคนที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นแต่ละตำบลซึ่งมีอยู่ 5 ตำบลรอบบึงบรเพชรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐซึ่งมีหลายหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยให้หันหน้าคุยกัน โดยพวกเราเนี่ยเป็นตัวกลางในการจัดเวทีในการพูดคุยกัน เรารู้จักกันเราเริ่มทำงานร่วมกัน เราเริ่มเปิดใจให้แก่กันทำให้การทำงานหลาย ๆ อย่างมันจึงสามารถขับเคลื่อนต่อเดินหน้าต่อได้นะครับ พี่น้องประชาชนอยู่ในสถานะผู้บุกรุกมาตลอด 98 ปีตั้งแต่สร้างบึงบรเพชรขึ้นมา จากสิ่งที่เขาได้สื่อสารผ่านเราและเรานำสืบข้อมูลต่างๆเนี่ยเสนอให้กับผู้บริหารระดับสูงระดับประเทศ ท่านรัฐบาลมอบโครงการเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำให้วันนี้พี่น้องประชาชนโดยรอบบึงบรเพชรมีใบเช่าแล้วนะครับ ซึ่งใบเช่านี้ออกโดยกรมธนารักษ์เป็นใบเช่าใบแรกที่เขารอคอยมาทั้งชีวิต จากพี่น้องประชาชนอยู่ในสถานะผู้บุกรุกของบึงบรเพชรวันนี้ท่านผู้ว่าให้คำนิยามใหม่ก็คือเป็นผู้ร่วมพัฒนาบึงบรเพชรครับ เราและเครือข่ายเล็งเห็นพร้อมกันว่า เรายังแย่งน้ำกันอยู่ ซึ่งเราพอเราคุยกันแล้วเรามีมติในการทำงานว่าเราจะบริหารจัดการน้ำในบึงบรเพชรเบื้องต้นเลยเราเล็งเห็นว่าเราจะไปขอทุนในการวิจัย หลังจากเราได้ทุนวิจัยในการมาขับเคลื่อนของการบริหารจัดการน้ำเรามีการพูดคุยกันรอบบึงบรเพชรทั้งหมดเลยนะครับเพื่อปรับฐานข้อมูลสร้างความเข้าใจ แชร์ความรู้สึกร่วมกันเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆ ในแต่ละพื้นที่ทำให้พี่น้องประชาชนรอบบึง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเดียวกันก็คืออย่างทำนาที่เราแย่งน้ำกันเนาะมีความเข้าใจ ต่างอาชีพกันไม่ว่าชาวนากับชาวประมงก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เข้าใจบนฐานข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่จะเป็นในเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมทำให้วันนี้นะครับเขามีการรวมตัวกันจดจัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำวันนี้บึงบรเพชรเป็นบึงแรกของประเทศไทยที่มีองค์กรผู้ใช้น้ำครบรอบพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 5 ตำบล หลังจากนั้นนะครับเราได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายไปสู่นอกบึงบรเพชรจากคนที่อยู่ในขอบไข่แดงบึงบรเพชร 5 ตำบล วันนี้มีการแบ่งปันให้อีก 4 ตำบลด้านบนทำให้บึงบรเพชรวันนี้มีองค์กรผู้ใช้น้ำที่เราเชื่อมโยงเครือข่ายกันถึง 9 ตำบลนะครับ ไปสู่เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของอาชีพนะครับการเกษตรยัง ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเรายังปล่อยก๊าซมีเทนสู่ชั้นบรรยากาศทำให้เกิดโลกร้อนณวันนี้นะครับเราจึงร่วมกับทางมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์มาสู่การขับเคลื่อนต่อในเรื่องของการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราวางเป้าในการทำงานในพื้นที่อยู่2แห่งแห่งแรกจะเป็นที่ตำบลวังมหากรนะครับจะเป็นการทำนาเปียกสลับแห้งซึ่งการทำนาเปียกสลับแห้งนี้จะลดการใช้น้ำจากเดิมครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็จะมีการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมากนะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็คือเรื่องของตำบลพระนอนตำบลนี้เป็นตำบลที่มีวัชพืชเยอะการที่ช่วงน้ำท่วมลงมาสู่บึงบรเพชรเนี่ยตัวนี้แหละจะทำให้หญ้าเน่าเกิดก๊าซเรือนกระจกเกิดก๊าซมีเทนขึ้นสู่ชั้นอากาศจำนวนมากทำให้เราเห็นโอกาสที่จะเอาวัชพืชตัวนี้มาต่อยอดร่วมกับชุมชนตำบลพระนอนมาทำปุ๋ยเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับพื้นที่เกิดการจัดตั้งกลุ่มเกิดการมีส่วนร่วมทั้งพื้นที่ทั้งหน่วยงานและระดับจังหวัดครับ
มหิดลที่เข้ามาก็หนึ่งเรื่องน้ำนะครับแล้วก็ เรื่องที่ดินเมื่อก่อนนี้ก็เรื่องน้ำเนี่ยชาวบ้านก็สเปะสปะน้ำนี่ต่างคนต่างใช้เนาะแย่งกันพอมามหิดลเขามาเขาก็จะรู้นี่ครับน้ำตรงไหนตรงไหนมันเป็นยังไงแล้วเขาก็มาคุยในหมู่นี้ให้ฟังไปหมู่นี้แล้วก็ไปทางทัตโกไปอะไรมัน ที่ดินที่เนี้ยเราเมื่อก่อนเนี้ยชาวบ้านก็เวลาเขียนอะไรขึ้นไปเนี่ยมีตำรวจอะไรมาเขาก็จะขอว่าขอเอกสารสิทธิ์ขอเอกสารสิทธิ์เนาะมันทำอะไรก็ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์จะไปขอที่อยู่ขอบ้านบ้านเลขที่ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีบ้านเลขที่สักอย่างเดียวเนี่ย อะไรมันจบหมดนะครับแล้วณตอนนี้แล้วก็เรามีเหมือนโฉนดมาแล้วเรามีเป็นเจ้าของได้แล้วตอนนี้นะเพิ่งได้รับมาก็ชาวบ้านก็ดีใจนะครับได้ดีใจ
ผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลสาขาการบริการเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตทั้งตัวผมเองทั้งครอบครัวทำให้เกิดกำลังใจในการทำงานต่อไปในอนาคตนอกจากนี้ผมต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่เปิดช่องในการทำงานก็คือยุทธศาสตร์ข้อที่ 3 ในเรื่องของการบริการวิชาการนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถมีพื้นที่มีเวลาในการที่จะลงไปทำงานร่วมกับชุมชนได้ขอบคุณเพื่อนๆร่วมงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในศูนย์วิจัยและบริการวิชาการแล้วก็ในวิเขตของเราที่ลงไปช่วยกันสนับสนุนช่วยกันทำงานในพื้นที่บึงบรเพชรแห่งนี้จนทำให้วันนี้มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นที่ยอมรับในพื้นที่แห่งนี้แล้วครับ